เคล็ดลับผิวใสฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี สวัสดีค่ะทุกคน ใครอยากมีผิวสวยใสฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีบ้างยกมือขึ้น วันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆที่ทำตามได้เลยมาฝากกันค่ะรับรองว่าผิวปังแน่นอน การล้างหน้าให้สะอาดหมดจดเป็นสิ่งสำคัญมาก เริ่มด้วย cleansing oil หรือ balm เพื่อละลายเครื่องสำอาง และสิ่งสกปรกจากนั้นตามด้วย cleanser สูตรอ่อนโยน เพื่อทำความสะอาดผิวอีกครั้งค่ะ อย่าลืมเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองนะคะผิวจะได้ไม่แห้งตึงหลังล้างหน้าค่ะ ผิวที่ชุ่มชื้นคือผิวที่สวย หลังล้างหน้าให้รีบลงโทนเนอร์ และซีรัมที่มีส่วนผสมของ hyaluronic acid หรือกลีเซอริน เพื่อเติมน้ำให้ผิวทันทีค่ะ จากนั้นตามด้วยมอยส์เจอไรเซอร์เพื่อล็อกความชุ่มชื้นไว้ในผิวตลอดวันค่ะ การมาร์กหน้าเป็นวิธีที่ช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึกเลือกมาร์กที่เหมาะกับปัญหาผิวของตัวเอง เช่นมาร์กให้ความชุ่มชื้นมาร์กเพื่อผิวกระจ่างใสหรือมาร์กเพื่อลดสิวค่ะ มาร์กหน้าสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อผิวสวยสุขภาพดีนะคะ แสงแดดเป็นตัวการทำร้ายผิวทาครีมกันแดดทุกวันแม้ในวันที่ไม่มีแดด เพื่อปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ที่เป็นอันตรายค่ะ เลือกครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไป และ พี เอ ขึ้นไปนะคะ อยากมีผิวสวยใสฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีใช่ไหมคะ ลองทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะว่าลองทำแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย